สวัสดีครับ น้องชาย
สวัสดีครับผม
เราบอกว่าเป็นแชมป์แล้วนะ
ครับผม
เป็นเส้นที่สาม
เส้นแรกเลยครับเส้นแรกครับ
เส้นแรกเอ้ยเส้นเส้นแรกเส้นแรกไม่ใช่เส้นสาม
เวทีมาตรฐานครับเส้นแรกครับ
การ มาตรฐานเส้นแรกแล้วเวทีที่ที่อีสานนะ
ครับ ก็ได้มาเส้นหนึ่งมวยรอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ่าคือ
ครับผม
ก็ตอนนี้มีสามเส้นแล้วแต่นี้สองเส้นแล้วนี่เป็นเส้นแรกในเวทีมาตรฐาน
มีสองเส้นสองเส้นครับครับผม ครับผม
ได้ที่ภาคอีสานนั้นเป็นเส้นอะไร
ที่หนึ่งครับ มวยรอบครับได้วันชนะราชดำเนินครับ
มวยรอบ อ่าต้องบอกว่านี่เป็นเส้นที่สองไม่ใช่เส้นที่สามอ่า
ครับผม
วันนี้เรามองว่าเราชนะลูกไหน
ก็ได้ลูกขยันได้ลูกหนักหนักแรงครับผม
อ่าเราหนักกว่าขยันกว่า
ครับผม
เขาบอกถ้ามีโอกาสอยากแก้มือน้ำหนักร้อยยี่สิบสองไหวไหม
ไปครับผมได้ครับครับผม
ก็เหมือนเดิม อ่ะ วันนี้อยากขอบคุณกันมากเนาะ
ก็ขอบคุณพี่แชมป์ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ทำได้แล้วครับผม
เส้นมาตรฐานเส้นแรกเป็นเส้นที่สองในชีวิตอ่า
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการ แล้วเราชิงกี่ครั้งละ
จริงครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกเลยอืม
ครับผม
ก็ถือว่า
ครับผม
ประสบความสำเร็จเลยนะ อ่ะพี่แชมป์
ครับผม
ครับผม
ลูกศิษย์คนนี้ อนาคต
ก็เด็กตั้งใจอะครับ คือตั้งใจมันก็ อนาคตก็สดใสครับ มี
ครับ
บริษัทแจกเพชรดูแล แล้วก็มีทีมงานดูแลดี ครับผม
ครับผมก็ถือว่าในค่ายนี่
ครับผม
มาตรฐานกี่เส้นแล้วพี่เป็นมาตรฐานได้มีแชมป์
ได้เส้นหนึ่งของเพชรเมืองศรีครับช่องเจ็ดครับผม
ครับก็ถือว่านี่เป็นเส้นที่สอง
ครับผมอันนี้เส้นที่สองครับ
ผมก็ถือว่าเป็นเส้นที่สองก็เติบโตขึ้นทุกวันเลยนักชกของของจะสอนจะทุกวันนี่มาฟิตทุกคนเลย
ครับผม ครับผม
อ่ะพี่แชมป์วันนี้
คือ
ฝากแฟนคลับหน่อย
ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ FC ทุกคนครับผม
ครับ
คือเด็กตั้งใจครับ ครับผมตั้งใจดีมาเต็มที่ทุกวันครับ
ครับผม
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
นี่ครับอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมทุกๆไฟต์นะครับ ผมทำเต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับผม
ครับผมนี่ครับแชมป์คนใหม่ครับ หรือคนล่าสุดเลยครับร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีราชดำเนินครับอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอสองคนสองคนครับ
สวัสดีครับน้อง โอ้โห ต้องบอกว่าทำผลงานทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ครับ
แต่ว่าแม่เหมือนว่าการการตัดสินจะไม่เป็นใจให้กับเราเนอะเล่าเกมการชกห้ายกหน่อยว่ามันมีช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกอึดอัดกดดันบ้างครับน้อง
ก็ตอนหนึ่งสองครับ
อืมหนึ่งสองดูว่าจะอึดอัดเนาะ
ครับ
ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
อุ้ย
เจ็บวะน้อง
เจ็บเจ็บ
เจ็บตรงไหนครับ โดนอะไรน้อง
ติดขาต่อยางตอนยกสอง
โอ้บวมเลย โดนเตะขาจอยาง
ครับ
อืม คิดว่าภาพรวมทั้งหมดเลยห้ายกเนี่ยเราคิดว่าตอนระฆังยกสุดท้ายดังเราเรามั่นใจไหมน้อง
ผมมั่นใจนะ ผมว่าผมว่าเตะผมเข้าหลายดอกอยู่ตอนช่วงยกระฆัง
อืมจังหวะเราเร่งทำก็ทำได้ดีเนาะ
ครับ
แล้วแฟนมวยก็เชียร์เราด้วยอะไรด้วย คะแนนแรกออกมา 49 48 รู้สึกไงบ้าง
ผมยังไม่เสียดายเท่าไหร่ผมคิดว่าสองคะแนนหลังน่าจะเป็นผม
อืมน่าจะเป็นเราอะไรเงี้ยเนาะพอออกมาคะแนนที่สองก็จบเลย
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับ ชกมวยเหนื่อยแล้ว ผลการแข่งขันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดอีก เหนื่อยกว่าเดิมไหม
ก็ เหนื่อยกว่าเดิมครับตั้ง
น้ำหนักนี้โอเคไหมน้องวันนี้
โอเคครับ
เนาะเสียดายแชมป์อะทำหน้าที่ได้ดีด้วย
ตั้งใจ ซ้อมมาเพื่อแชมป์แต่
อืมอืมอืม
สุดท้ายไม่ไม่เป็นใจ
ครับ เกมวันนี้เรามองว่าตรงไหนบ้างที่เรายังยังมีจุดอ่อนข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขครับน้อง
ก็ ตอนติดขาครับผมยัง
อืม คือจังหวะเขาเตะขาเราไม่ทันการไม่ทันอะไร
ครับ
จุดนี้คือจุดบกพร่องเลย
ครับ
ถ้าไม่โดนเตะขาตั้งแต่ต้นๆนี่คิดว่าเกมจะเป็นแบบไหน ดีกว่านี้ไหม
ดีกว่านี้ครับน่าจะ
น่าน่าจะน่าจะชัดเจนกว่านี้เนาะ
ครับ
แฟนมวยวันนี้ก็เชียร์เราเยอะเลยน่าขึ้นมาเป็นรองด้วยอะไรด้วย
ครับ
แล้วเราก็พยายามทำแล้วก็ทำได้ดี
ครับ ครับ
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยไหมครับน้อง
ก็ขอโทษทุกคนที่เข้ามาเชียร์ครับ วันนี้ผมก็เต็มที่แล้วแต่ครับ วันนี้ ฟ้ายังไม่เป็นใจ
โอเคครับน้องให้กำลังใจกันต่อไปสู้ๆนะครับน้อง ขอบคุณครับ